โอ้ยของขายเต็มเลย
ไขควงสิบแปดอันนะไอ้เหี้ย
เย็ดเท่
งงว่าพกมาทำไมเยอะแยะ <laughs> safety pin มีอยู่สองกล่องเลย
แล้วเรามีเยอะอยู่
เยอะ
รวยจัดบูบูบูลองลองมาใส่รองเท้าอันนี้ดิมันใส่ได้ปะวะไอ้ตรง
เอา
โอ้
พี่เนี่ย
แล้วพี่ขอหนึ่งชั่วโมงอะเดินไปถึงอะ
เฮ้ยเป็นไรวะ อะไรเนี่ย
เหยียบไฟต่อ้ว่า
เอ้ยโอ
ใส่ได้ปะ
เหยียบไฟต่อนะเฮ้ยโอ้เฮ้ยบูมพี่เฮ้ย
เออ เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นรถ
เชี่ย
พี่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 
เร็ว
เฮ้ยพี่มีเข็มน้องลืมบอก
โอ้ยจะจุ๊บผมก็ไม่อีกเหรอ
เฮียโดนไปลวกขาเฮียขาแดงหมดเลย
ๆขึ้นรถขึ้นรถ
ตามพนักกิจเฉย
โหลดบ้าง
Okay, let's go.
ไปหาลงกันดีกว่าพี่
ไปไหนครับ
ลงบังครับ
ไปด้วยได้ไหม
แต่
ขอถ่ายคลิปหน่อยดิ
เอาไปใกล้ๆที่สุดอะเอาบีสามเนี่ยจบเลย
มาเกอร์ใหม่ป่ะครับ
ไม่ครับตรงตรงบ้านตรงค่ายตรงค่ายทหารครับตรง
เมียมึงไบโพล่า
เราจะลงห้องล่างไหมครับหรือว่า
นี้ ลงลงครับลง
โอเค
ลงห้อง G ลงห้อง G
ใครจะล่อบอสอ่ะ
ในห้องยาวไงพี่หรือจะดึงขึ้นมาข้างหน้าก็ได้นะ
ไม่ใครจะล่อบอส
อ๋อไงดีกว่า
พี่ทำล่อบอสไง
พี่เราขึ้นมา ไปลากขึ้นมาพี่
เอาลากเข้าไปขังในห้องยาวใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ไม่ต้องเฝ้านะพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาต้องเอารถเข็นไปปิดด้วย
นี่คือมันเปิดอยู่แล้วใช่ไหมพี่บังเกอร์ไม่ต้องใช้อะไรใช่ไหม
ใช่
ไม่เปิดต้องใช้คีย์การ์ดรูด
น่าจะแฮกนะครับ
ต้องใช้คีย์การ์ดรูด
ชัดเลยพี่ก๊อฟอยู่บ้านป่ะพี่
ใครวิ่งตามตูดมาใส่กิลี่อ่ะ
พี่พี่พี่
พี่การ์ดอยู่กับพี่ทอมอยู่กับพี่ทอม บูม
ผมฝากเก็บมาหน่อยละกันนะ
บูม อยู่อยู่กับพี่ทอมพี่การ์ด
ผม ผมโอเค ผมอยู่กับพี่ NO NAME เลย
เนี่ยผมวางปืนสำรองไว้ตรงนี้นะ
อ่าพี่เนี่ยกระเป๋าใบนี้เลย
ของใครอะครับ
ใช่
โอ้ยแหลกจังวะ
อันนี้ได้พี่เผื่อไม่พอ
แต่ของอ่ะ NO NAME เข้าใจไหมว่า ของอ่ะเราไม่ต้องไปไขในห้องไอ้นี่เลยเราได้ชิ้นส่วน ซี โฟ เลยอ่ะ ในห้อง G อ่ะ
อืม
เราไม่ต้องไปมีเข้าห้องคีย์การ์ดเราแค่ไขห้อง G อ่ะมันออกทุกรอบเลยผมผมไปไปไขมาแล้ว
พี่ทอมเปิดแล้วเหรอ
ยังยัง
อย่าง
พี่ก๊อฟมาป่ะพี่
เนี่ยกำลังวิ่งไปเนาะ
โอเค
มันปรับใหม่มันปรับไม่ให้เราลงไปแคมป์เพราะว่า
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรวะ
เสียงเด็ก
เสียงเด็ก
เพราะว่าข้างในอ่ะ
เฮ้ยคนหลอน
อ่าห้องรู้สึกว่าห้องซ้ายเข้าไปห้องซ้ายมืออะมัน drop เป็นไอ้นี่เว้ยก๊อฟเป็นชิ้นส่วน
เฮ้ย
เฮ้ย
ซีโฟ เลย
พี่ NO NAME
อ่าโอเคอ๋อโอเคโอเค
มันก็เลยไม่ให้แคมป์ไงมันกลัวว่าแบบไอ้คนที่แคมป์อ่ะ
พี่ไม่ได้เอาของตีมาเลยปะ
ชิ้นส่วน ซี โฟมันจะเยอะ
พี่เอานี่ไป เก็บไป
อืมนั่นแหละ
แต่มันมันก็ใช้ลงได้จนหมดอายุเลยใช่ไหม
พี่ดำพี่ดำเอานี่ไป
ใช่ใช่ใช้ลงได้ตามปกติแต่ว่าแค่แค่แค่
ว่า
เอาเอานี่ไปเอานี่ไป
การดีดอะ ไป
พี่มีแล้วพี่มีแล้ว
เอาไป
ทุกที่การดีดมันจะคือ
งั้นรอบบอสมาหน้าไหมพี่พี่ทอม
เฮ้ย
เดี๋ยวคนมันจะรู้อะเด็
ไม่อะเดี๋ยวล่อเข้าเนี่ย
ล่อห้องยาว
ล่อ
เดี๋ยวพี่ไปล่อก็ได้
ล่อเข้าห้องล่อเข้าห้องต่อให้ต่อให้ประตูมันปิดบอสก็ไม่กลับไปที่เดิม
โอเคโอเค
ไอตูนแล้วก็ต้องล่อไปห้องไหนอะ
ผมซื้อ
ล่อไปห้อง
ห้องขวาพี่
โอ้โห
ห้องขวามือห้องห้องแล้วพี่ไปเปิดห้องประตูห้องน้ำไว้ก่อนนะ
ใครเป็นคนจัดของไข่วะเนี่ยเฮีย
เฮ้ยหลัง
ไข่ฟองดำสิบเจ็ดอัน safety pin สองกล่องอะ
ไอ้บูมพอปะเนี่ยบูม
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้จัดมันอยู่ในกระเป๋า
โห
อ๋อ
เอ้ยพี่ NO NAME เอาเข็มมาด้วยพี่
พี่เอา เอาเดี๋ยวผมมีให้อีกกล่องนึงนะ
เอาพี่พี่ลืมหยิบไว้หน่อย
ผม ลงด้วยก็ได้พี่พี่ลงมาด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวพี่รอข้างหน้าก็ได้เอาบูมมาเอาอันนี้ไปด้วยพี่ซื้อกล่องรอข้างหน้านะ
โอเคมา
นะ
ปิดเลยนะ
เมีย
เป็นไรพี่
ไอตูนดูไลท์หน่อยดิห้องไหนวะ
ความ
ห้องขวานี่เลยไหมเหรอพี่
ห้อง ห้องขวาพี่พี่ทอม
ตรงไป อะไรวะเออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยห้องเนี้ยเออเนี่ยแหละแต่ว่าซ้ายมือห้องน้ำซ้ายมือไม่ไม่ไม่ลึกเกิน
นี่เหรอ
นี่ห้องนี้เออห้องนี้เออ
พี่มาเปิดห้องฟิวดิ
แล้วรอมันให้มันอยู่ตรงนี้ปะ
ใช่
แล้วก็วิ่ง
แล้วเวลาออกอะ
เนี่ยเราก็วิ่งทะลุออกไปเลยอะแล้วก็โดดข้ามรถไปถูกป่ะพี่
ผีไล่ผมมาผีไล่ผมมามิต้องยิงปะ
ใช่
ว้าวไม่มี
ยิงได้ยิง ได้
มีแล้ว
I would give
ยิงได้
มีแล้ว
anything for a glass of ice cold water.
ผมซื้อ รถเข็น บูมบูมเ
อุ้ย
เฮ้ย
ดี๋ยวพี่ซื้อ
นี่ไงโดนกันตาย
วิ่งมาทำไม
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไร
เอ้า มีเข็มมีเข็มชุบบูมเลยพี่
ไม่ได้ไม่ได้โดนมีดแทงอะ
โอ้โห
ได้พี่ชุบได้ชุบได้
ลองดูลองดู
ชุบไม่ได้
ไม่ได้จริงด้วย
ได้แล้ว
พี่ทอมเปิดอินฟิลดิ
พี่ผมซื้อรถเข็นมาให้ตรงนี้นะพี่
เสียงบอสขึ้นมาแล้วบอสขึ้นมาแล้วมันเปิดประตูแล้ว
โอ้ยมันวาร์ปจังวะไอ้เหี้ย ดูแล้วดูแล้ว
ก็เข้าไปตรงนั้นก็เล่า
ไม่ได้ใช่ไหมพี่
เด็กว่ะ
ชุบไม่ได้บูมมาน้องเต็มมา
โอ้
เรียบร้อย
โอ้โห
มาทำเตียงข้างหน้าเลยก็ได้นะจริงๆ
ไอ้เหี้ยวาร์ปจังวะ
เอ็ม เอ็มสิบหกติดปลายปืนมีบอกเดียวพี่อ๋อ
บอสมาแล้วเว้ย
เนี่ยรถสั่งรถเข็นมาแล้วนะพี่ อ่ะพี่ดึงเข้าไปเดี๋ยวผมลากไปนี่ฮะ มายังบอสมายัง
บูมา search ศพ ไออาร์ต search ศพให้ก็ได้ปะ
อะไรพี่ผมจะถึงละ
ต้องมาต้องมา ผี เดี๋ยวแทงกัน
บอสมายัง
แทงให้โดนหน่อยดิเว้ยเออ
มึงมันต้องมาวิ่งใกล้กูไอ้อาร์ต กูก็แทงมึงอีกอะ
มึงถามทำไมวะ มันถามอะไรแปลกๆว่าไอ้เหี้ยลงเกม
เลทแล้วแน่
มา
มันถามว่าเป็นคนของเราหมดเหรอหรือว่ารวมกับที่อื่นมาอะไร
หรือว่ามันเป็นแอดวะ
พี่รอรอบอสเข้าไปแล้วใช่ไหมพี่
ยังยังเดี๋ยวศพก่อน
ศพผมอยู่ไหนวะ
ใส่ฟิลแล้วหนึ่ง
พี่ของผมอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวปะ
หาย
ศพบูมอยู่ไหนอะพี่
ไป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 
ไอ้คนตายอาจจะมองไม่เห็นนะ
อ้าว
เจอปะบูม
ไม่เจอ
บูมตามไหนวะเมื่อกี้
ทางขวาพี่ทางขวา อันเนี้ย
เนี่ยเนี่ย
ไม่เห็นนะผมไม่เห็นพี่ต้อง search ให้ผมปะ
รถเข็นอยู่นี่นะบูมเคยขังอยู่ใช่ปะ
มีอีกตัวหนึ่งข้างหน้าพี่เห็นปะ
อย่าเพิ่ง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 เดี๋ยวพี่จะแทงผีก่อน
บูมเคยขังอยู่ปะ
เคยเคยแบบว่าวิ่งตามตูดพี่ตุลอ่ะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยมาขวางตรงนี้นะ บูม
เฮ้ยพี่ทอมหลัง
เดี๋ยวพี่ไปซื้อกล่องรอข้างหน้า
อ้าวนี่พี่มาล่อบอสเหรอนี่ไง
ต้องเป็นคนต้องมีคนหนึ่งเข็นอ่ะแต่ผมต้องเป็นคนล่อ
ใครดึงบอสพี่ทอมใช่ไหม
พี่บอสเอ้ย
เรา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 
คือเข้าไปตรงเข้าไปให้สุดห้องน้ำเนี่ยพี่ พี่วิ่งเข้าไปให้สุดห้องน้ำเลยมันจะมีจังหวะให้พี่เข้า คือรีรีไขลงรอบนึงปุ๊บของรีปุ๊บไขอีกรอบนึงแล้วก็ขึ้น แบบนี้แบบนี้เรื่อย
โอ้ยเฮีย
เอาไม่มีใครลงมาอีกเหรอ
ต้องต้องล่อบอสก่อนพี่ เดี๋ยวเดินไฟเผาตายเบิด
เอาขึ้นมายังนะเอาบอลขึ้นมายังพี่
มาแล้ว
ในคีย์การ์ดห้องล่างไม่ออกอะ
ถ้าที่
อยู่บางทีมันจะอยู่ในศพผีนะ
ถ้าใช่ถ้าห้องห้องไม่มีก็น่าจะศพผี
หรือเปล่า
อุ้ย
โอ้ยเฮียมาทำเฮียอะไรหรอ
<laughs> เรียบร้อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รอขังเลย
เฮ้ยเอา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 เหี้ยเหี้ยเหี้ย
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าเข็นรถเข็นใกล้ๆมันนะ
โอเคพี่
มันจะตามคนเข็นรถเข็น
เอาเป็นไงพี่รอไว้ก่อนนะพี่รถแม่งเป็นที่อะไรไม่รู้วะ
นี่ทำใส่ฟิวส์เท่าไหร่วะ
โอเคจบ
ไปเลยไปเลย
ไป ทางไหนนะทางนี้เหรอ
เลย
ลงยังอ่ะ
เลย
ไอ้ก็ไม่ลงเหรอ
ปิดแล้วพี่ปิดแล้วผมรอนี่พี่ผมซื้อกล่องรอข้างหน้าแล้วพี่ ซื้อไปแล้ว ซื้อไปแล้วสองสองใบใช้กับขาย เผื่ออีก จอร์แลมโบ้มาป้วนเปี้ยน
กูพูดเหรอ
เนี่ย เก็บบาเลตไม่พอเอ้ยเปล่าเก็บบาเลตไม่พอ บาเลต น้องแม่งไม่มาเก็บบ้าน
โอ้ไอ้นอตเอหนึ่ง
อ้าว ฟิลหมดวะ
อ้าว
ชิบหาย
มันปิดเหรอ
ใช่ใช่
เปิด A B C
ไปตีด้วยเหรอพี่
เอ บี เฉยๆพี่
A B C A B อ่ะ
ใช่เปิดแค่ เอ บี เฉยๆอารมณ์
ดิวดิพี่ลองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ ผมตัดตัวนู้นน่ะ อ๋อแล้วมันจะหันหัวเข้าไปในกำแพงทำไมอ่ะ ยิงแม่งซะ สัตว์ โอ้ย ทำกูทำไมเนี่ยอ้าว
ปล่อยปล่อย
ตีสามเอ่อตีสองสี่สิบสามประมาณสี่สามสี่ห้าใกล้ๆแหละไข่ไข่แล้วรีบออกมา
ไม่บอก เฮ้ยพี่ต้องสั่งรถมาลองไอ้นั่นเปล่า
หืม
สั่งเลยสั่งเลยผม
สั่งได้สั่งได้
ต้องมาลองตัวที่นั่น ไอ้กิจเป็นไงวะ โอ้โหเข้ารอบไอ้เหี้ย
ตัวมันดีเอาตรงๆป่ะ
ทำไมประตู ประตูมันเปิดเหรอวะ
ผมได้แค่นั้นนี่มันกะโหลกสัตว์อะ ฮอลแลนด์เจอตุรกี
ผมว่าถ้าโค้ชถ้าโค้ชเป็นโค้ชคนอื่นที่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเนี่ย ผมว่า
โค้ชดีโค้ชดีๆหน่อยอ่ะโหดแน่นอน
ใช่ใช่ผมว่า
โคตรดีดีทุกจุดไอ้เหี้ย
โคตรสุด โคตรสุดทุกตำแหน่ง
อ่าไม่ต้องไม่ต้องงั้นหรอกอันนั้นนะ
ผมแอบเชียร์อยู่ผมอยากให้น้องน้องจูดได้
มาเลย
ปืนปืนเนี่ย
บอลลอนดอร์ไง
ใช่ผมก็ชอบก็ชอบชอบจูดเบลลิงแฮมสุดแล้ว
ปืนพก
แอบเชียร์อยู่อยากให้น้องจูดได้
จูดเบลลิงแฮมกับ
เดี๋ยวพี่จะไปปิดฟิลนะ
อ่าผมเอาเลยพี่เปิดมันเปิดมันเปิดแค่ตรงนี้ได้ป่ะพี่
งานเลยอะ
เปิดได้เปิดแค่ห้องจีไง
เปิด G อะนะอ่า
ได้แผงปุ่มกด ซี โฟร์ มา
นั่นไงเห็นป่ะ
สวย
เห็นป่ะ
เอาไปจ้าอุ้ยเฮียมาเลย
เอา
มาเลย
เปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย
เรื่องอ่ะ
อ้าว
อืม ชิบหายต้องไปเปิดฟิลพี่ประตูปิดหนึ่ง
ไม่เอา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 บัตรไปดิ
เอามา
<laughs> แล้วเอาถุงมือมาทำไมวะเอาลงคิววอล์กเหรอ ครึ่งกระเป๋าเลยอะ
ผมน่าจะจัดเอาไว้ว่าจัดเต็มไอ้นี่
เล่นเรทบ้านนะ
อ่า
แต่เยอะไป ไอ้ควงดำมันเดียวพอแล้วเรทบ้าน
เฮ้ยพี่ทอมเขาเซียนผมพาพี่ทอมลงบ่อยแล้ว ลงคู่กับผมตลอด
ซีในแทงไอ้บูมไปแล้วหนึ่งเนี่ย
<laughs> ฆ่าเพื่อนเฉย
แทงไอ้บูมตายไปแล้วหนึ่งเนี่ย
ห้าพันคอยอ่ะ
ตอนแรกมีแปดหมื่นห้าตอนนี้เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่ละ
เออว่ะกูเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย มาวางก็ฆ่ากูไอ้อาร์ตไอ้ที่
ใครฆ่าพี่
ที่ที่วิ่งไล่ต่อยกันนะ
ใครมันชุลมุนพี่พี่รู้ว่าใครอ่ะ
ยุลมุน
มึงไง
ก็เหมือนตำรวจถ้าไม่ยิงหยุดมันไม่หยุดนะพี่
ต้องยิงที่ขาไง
ต้องยิงสกัดต้องยิงเขาเรียกยิงสกัดพี่
แต่คนร้ายอ่อนแอเกินไปเมื่อวาน
ใช่เมื่อกี้ไปยิงตาย
เขาขาตาย
พี่ก็พี่ก็ไปอยู่ในห้องห้องนี้หน่อยดิ
ที่ไปอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วอีกห้องหนึ่งมันจะปิดไว้ไม่แล้วเนาะ
เราไข่ไปแล้วไง
เฮ้ยฟิวดำอีกแล้ว
จริงๆก๊อฟอยู่ห้องฟิวว่าดีนะ
โคตรหลอนเลย
ก๊อฟลงมาช่วยด้วย
เขาไม่ลงมา
เอ้ยได้ที่กดปะ
อยากได้แพ็คว่ะ แต่ที่กดก็ดี
ผมต้องวิ่งเราต้องวิ่งออกก่อนไหม
อยากได้แพ็ค
ไม่ไม่ไม่อ่าสามารถแคมป์ได้อีกรอบหนึ่งของรีปุ๊บไขแล้วออกเลยอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งฮะ
โอ้โหไอ้เหี้ย วี เอส เอส ไม่เอานะ
เอสวาง วี เอส เอส ไม่เอา
เลย ผมเลย
เฮ้ยอย่าปิดไอ้เหี้ย
เลยรู
เรียบร้อย
<laughs> เปิดเปิดไอ้นี่ใหม่อ่ะพี่
เออ ต้องเปิดฟิลใหม่ไม่เป็นไร เรารีกัน จำได้อยู่เมื่อกี้ ไหนกระสุนเอ็มสิบหกอะพี่
เอากี่กล่อง
มีกี่กล่องอะพี่
กล่อง
อันนี้พี่เอาชิ้นส่วน ซี โฟร์ ไป
ห้องพี่ NO NAME ขายแล้วเหรอพี่ใช่ไหม
ไปแล้วครับ
รอรี
รอรีก่อนก็ได้
ยังไม่ต้องเปิดนะไม่ต้องเปิดนะรอรีก่อน
งั้นผมไปขายอันนั่นก่อนดีกว่า
รอรีเลยอ๋อนี่นี่ห้องขวา
อันนี้ อ๋อนี่เลย
ได้
เอาประตูบั๊กเหรอประตูปิดแล้วเปิดใหม่
บ้านนี้
เอ้ยบูมก็ไขได้ สบายแล้ว
ว่า
แต่ถ้าเองขายได้เองตัดผีได้ด้วยเองจะโหดมาก
<laughs> ไม่ไหวว่ะพี่
อุ้ยพี่ทอมเจอสตาร์ว่ะ
มันเสี่ยงเกินไป
ของดีเนี่ยพี่
เอ้ยพี่พี่เข้าไปอยู่ในห้องแรกให้ผมหน่อย ห้องริม
มันต้องเปิดก่อน
ต้องเปิดก่อน
ต้องเปิดที
เปิดแล้วพี่เปิดแล้ว
เปิดแล้วมันต้องแฮกอะ
รหัสอะไรอะ
ห้องไอ้นี่รหัสอะไรว่า
<laughs> ต้องแฮกใหม่เดี๋ยวผมแฮกให้ก็ได้
สองห้าสี่ อ๋อมันรหัสใหม่แล้วเหรอ
รหัสเดิมครับไม่
มันไม่อึดจังวะ
เข้าไปอยู่ในห้องนั้นหน่อยถ้าแฮกผิดประตูมันจะปิด
อ่าได้
ทำไมมีสองตัววะ อ๋อ เอ้า อะไรอ่ะได้ละ
งั้นผมไปปิดปิดจีเลยนะพี่
เล่
ถ้าเราอยู่ข้างในถึงฟิวจะปิดมันก็ไอ้นี่ เมื่อไหร่มันจะรีวะ
สิบห้านาทีอะพี่
โห
Two thousand years later.
ว้ายเทียนทีทั้งสามลูกไหนไม่ไหนไหน
อ่ะขายได้แล้วเหรอ
อยากได้นี่ด้วย อาร์ พี จี ด้วย
อ่าได้พี่ได้ละ
นี่ขายของตรงไหน ฝึกไข แบบไม่มี skill
ขอเป็นอาร์ พี ขอแบบ อาร์ พี จี แบบสามตู้เลยได้ไหม
เฮ้ยรูมันหายไปไหนวะ
อาร์ พี จี มันขาดแคลนนะช่วงนี้
ใช่ครับ ขาดแคลนมาก กูไม่เชื่อ
หมดแล้วพี่ฟัง ห้องนี้ยังไม่รีว่ะ
เฮ้ยเจอของดีเฮียมาร์คสิบแปด เดี๋ยวไขเสร็จแล้วเปิดฟิลให้หน่อยนะเดี๋ยวผมไปแฮกห้องนั้นต่อ
ได้ได้ เปิดแล้วนะพี่
เป็นอนุบิสเนี่ยมันไม่มีอ่ะ
เปิดเลย
มันฮอลลันใช่พี่ก็ว่ารอตอนเช้าน่าจะ
โอเคไฟมาละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แฮกเองพี่จำรหัสได้เดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ในห้องนั้นก่อนเผื่อแฮกผิด
พรุ่งนี้พรุ่งนี้วัน
พี่พี่ดำไปเข้าไปอยู่ไหนพี่ผมต้องดู
เอา ได้ไป มีกระเป๋าปืนอยู่ในนั้นนะ
ไอ้พี่พอแล้วบอก
เอ้า
อันนี้ก็ใส่มาแล้วใช่ไหมพี่อ่าเดี๋ยวผมยกใบนี้ฮะ
แล้วก็บอก
โอ้ได้ชิ้นส่วน ซี โฟร์ อีกแล้ว
ใหม่แน่นอน
เอ เค ยู อีกแล้วทำไมมัน drop ของเหมือนเดิมเลยพี่
อีกยี่สิบนาทีหมดเวลา
คีย์การ์ดอะไร
ไอเนี่ยที่ ปีสามเนี่ยพี่
สีเขียวอะนะ
ใช่
งั้นไปขายห้องไอ้นี่เลยก็ได้ ห้องคิวบ็อกอะได้เอาเอาไอ้นี่มาป่ะคีม
ทีมหมอไม่ได้เอามา
แสดงว่าแอดไอ้เหี้ยแอดแม่งปรับหมดเลยเหี้ย
ต้องออกมาก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่คีย์การ์ดจะหมดอายุ
มันจะครบ มันครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะใกล้แล้วนะ
คีย์การ์ดคีย์การ์ดตัวเนี้ยถ้าหมดอายุอะบังเกอร์ถึงจะปิด วิ่งเท่าไหร่ให้ทาย
เกี่ยวไข่อัพแล้ว drop ของเหมือนเดิมเลยอ่ะเหมือนเดิมทุกอย่างเฮีย drop เกราะ drop เสื้อผ้าไปพร้อมแล้วพร้อมออกแล้ว
ไม่
เอาชิ้นส่วน ซี โฟร์ ไปรวมกันกันเอาพี่ทำ
บวก อาร์ พี เอ็ม สิบ เป็ดไฟ บวก อาร์ พี เอ็ม ไหนล่ะ บวก booster สามสิบ บวก overdrive ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เปิดฟิล
เฮ้ยซอมบี้หลัง
เปิดฟิล เอ บี ซี
คือร้อยร้อย M สองชิ้นนี้ร้อย M ร้อย M ร้อยห้าสิบ
เปิดฟิล A A B ก็ได้
แสดงว่าไก่จามิน่านี้มีร้อยห้าสิบ ร้อยสองร้อยยี่สิบห้า สามร้อย สามร้อยสามสิบ สามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยอ่ะสี่ร้อยห้าสิบอ่ะห้าร้อยห้าร้อย M เอาอยู่
ผมไปขายอันนั้นมันไม่
หมดแล้วไม่มีแล้ว ไม่เข้าแล้วไม่ลองที่ตีแก๊สหมดแล้วนี่อะไรอันนี้ที่
ว้าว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 ไปลองดูให้แล้วกัน มันอยู่ไหนอะพี่
ไปไหน
ไอคิวบ็อกอะพี่ มันอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ลงไปอยู่ขวา
สนใจมายิงซอมบี้ให้ผมไหม
Safety
มึงเอาถุงมือมาหรือยังเนี่ย
ถุงมือมีอยู่ครับโห
ไหนลองสิ
ทำไมไม่ได้แพ็ควะได้ลูกหนึ่งเลยเนี่ย
ใช่
ขอถุงมืออันหนึ่งพี่ชาย
พี่กำลังเข้าไป
อันหนึ่งพอเหรอ
พี่เข้าไปด้วยพี่เข้าไปด้วยมีครีมปะล่ะ
สองสามอัน พี่พี่เอาครีมไปก็ได้เดี๋ยวผมขายให้
อ้าวครีมพี่ทิ้งให้เมื่อกี้ได้ยินไปปะ
ได้แล้วครับได้
เอาผมให้พี่โนเนมแล้ว ระวังบอส ขอถุงมือหน่อยพี่ชุย
ถุงมือโอเคครับ เอาบางไหมหรือว่าเอาหนาอย่างเดียว
เอา
เดี๋ยวผมช่วยไขก็ได้ครับ safety pin ผมไม่มีอ่ะมีบ้างปะ
เอา อะไร ผมมีผมมี
โอเคได้เช็คฟิวหรือยังฟิวเหลือเยอะปะ
มีสิบสอง stack เนี่ยนะ
นี่นี่นี่ก็มี
เออ
บูม
ครับ
ได้เช็คฟิวหรือยัง
ไขควงดำผมมีอยู่
อ๋อยังยังพี่ยัง
โอ้โหสิบหกสิบเจ็ดอันนะไอ้ใครซื้อของไข่วะเนี่ย
เอาไม่ไม่ต้องมา ได้แล้วไปแล้วนะ เวลามีน้อย ไม่เปิดไม่ได้แล้วเนี่ย ไม่ให้ใช้มือวะ
เฮ้ย จะเปิดให้ เปิดนี่ก่อนดิ
ไม่ได้พี่แต่ละ
ไอ้บูม เออ
ไปเลย
Dare you enter my lair, scum? Oh, <laughs> just kidding.
อ่ะ
No reason to be afraid. No more than usual, that is.
ตัด เลยพี่
This is Killbox, ladies and gentlemen. Let's see who lives and who gets horribly mutilated. Rules are simple.
หลุดแล้วหลุด แล้วพี่
You have fifteen minutes to acquire as much goodies as you can.
ว้าว
One wrong step, though, and you better start running.
เอาเลยเอาเลย
It's a kill box, not a gift box.
เยอะ
เอาดิ
พี่
Hmm,
ทีให้
มันจะลงปะ ถ้าตัดไม่ได้
I see that there are a few of you here.
รีบเลย
ไอ้เหี้ย
We wouldn't want that to get boring,
ไขดิไอ้ห้องที่ออกแล้วอ่ะ
right, audience? So let's make it more fun,
หายไปแล้วพี่
เฮ้ยไข่เร็วจังวะ
shall we?
แค่ ขายสองทุกวัน
เหี้ยตัดไม่ทันไข่เลยว่ะ
ขายสองทุกวันรอลงอย่างเดียว
ดับ
เฮ้ยเหี้ยเออ
โหลืมครับ safety pin นี้อ่ะ
คนจะซวยช่วยไม่ได้
ชิ้นส่วน ซี โฟร์ เราได้อะไรครับ
ได้แพ็คมาอันหนึ่งเลย
อ๋อได้ลูกหนึ่งแล้วนี่
อ้าว
เอาตายทำไมตายอ่ะ
มีเลือดเอง
ชุบหน่อยชุบหน่อยพี่ทอมชุบหน่อย
ชุบผมได้ปะ ผมมีเข็มผมมีเข็มผมมีเข็ม
ทำไมตายวะ
มึงไม่ได้ดูถุงมือดิ
นั่นน่ะดิ แต่ถุงมือมันแตกง่ายเหรอพี่
ลืม ผมก็ลืมดู
Prisoner safety is a standard we care for deeply in Tech one. It's getting a bit boring.
ไปที่แบไม่น่ามีอะไรห้องนี้
โอเค เยี่ยม
อาร์ พี จี ไอ้เหี้ยช่วยเก็บ
ห้องอื่นห้องไปเปิดด้วยนะพี่ ห้องนี้มีสกา
มีเกาะปะฮะ
ไป มีพี่ฮะ เก็บหมดยัง
มาเดี๋ยวหมดแล้ว
หมดละ กระเพกอยู่พี่ตามไป
มึงจะตามเหี้ยอะไรจะเปิดแล้ว
จะออกแล้วเดี๋ยวเลเซอร์มันลงตายหมดนะ
หรอ รอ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 
เดินมาไม่ทันนะเว้ยแล้วเปิด
นาทีอ่ะ เจ็ดนาทีเหรอ
ไม่ใช่เลเซอร์มันจะลงถ้าเรา เปิด
thirty seconds left.
นี่ไง
อ๋อพอพอพอ ไม่โดนอะไรกูนะเว้ย
And that would be all. The only thing left here is a swift and
ไอ้ สัตว์ต้องแฮกว่ะ
เฮ้ยมีอยู่หน้าประตูตัวทำไมไม่ฉีดเข็มอ่ะอ่ะ
นี่ไง
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรอยู่ไม่ลึกนี่
ไม่ลึกอะไร มันของหายหมดเลย
เอาเหรอ เอา
เรียบร้อย
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
แพ็ก ซี โฟร์เมื่อกี้ก็หายเหรอ
ก็
เข้าไปไม่ไม่เจอใช่ไหมพี่
ไม่เจอ
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้โอ้โหหายหมดเลยเหรอ
ก็ไม่อยู่ด้วยไอ้เหี้ย
โดนดีดออกมาแล้วครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
เราเพิ่งลง
เนี่ยดูเนี่ย
คิวบ็อกมาเลยอะ
บูมเป็นไรอะ
อืมโดนไฟดูตาย
เมื่อกี้ได้แพ็คด้วยอะเมื่อกี้
ได้แพ็คด้วยเมื่อกี้อะผมก็ไปไก่มา
อาร์ บี จี ด้วยไอ้เหี้ย
เวลาหมดก่อนเหรอ
จะออกแล้วแฮกพลาด
กำลังจะออกไป
อ๋อ เชีย เศร้า
เรื่องมันเศร้าเราก็เจ็บ
แล้วพี่ทอมไปไหนล่ะ
แล้วมันเข้าไปไม่ได้แล้วป่ะพี่ โอ้ยของขายเต็มเลย
ไขควงสิบแปดอันนะไอ้เหี้ย
เย็ดเท่
งงว่าพกมาทำไมเยอะแยะ
<laughs>
<laughs> safety pin มีอยู่สองกล่องเลย
แล้วเรามีเยอะอยู่
เย้
รวยจัดเลยบูบูบูลองลองมาใส่รองเท้าอันนี้ดิมันใส่ได้ปะวะเอต
เอา
โอ้แป๊บนึงนะพี่ขอหนึ่งชั่วโมงอะเดินไปถึงอะ
วี่เนี่ย เฮ้ยเป็นไรวะ
<laughs>
อะไรเนี่ยวะ
รถ
เอ้ยโอ้
เหยียบไฟต่อว่า
ใส่ได้ปะวะ
เหยียบไฟต่อนะเฮ้ยโอ้เฮ้ยบูมพี่เฮ้ย
เออเฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นรถ
เฮีย
พี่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 
เร็วๆ
เฮ้ยพี่มีเข็มน้องลืมบอก
โอ้ยจะจุ๊บผมก็ไม่อีกเหรอ
<laughs>
เฮียเดินไปลวกขาเฮียขาแดงหมดเลย
ขึ้นรถขึ้นรถ
ตามภารกิจเฉย
หล่นปะ